Last player standing. One enemy.
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง แล้วเราจะได้มาเจอกันบ่อยๆ นะคะ โอเค ไปดูคลิปต่อเลยปลา
ไม่ก็ต้อง
พี่เลี้ยงปลาด้วยเหรอ
ไม่ใช่ในคลิปครับ
อ๋อ
ฮะ ในคลิปปลา
ปลา
ปลากระโห้
ปลาปักเป้า
ปลาส้มถู
ปลา
อร่อย
บู
งำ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 
ทอง
ปลาบู
ปลาบู
ถ้าแม่ปลาบู
ยังบอกนะ
ไม่ว่า
ไม่ว่า
เอเซก
เอ
วิ่งใกล้ยัง อุ๊ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
โยรู้ตัวปลอมเข้าไป
มองอยู่
เฮ้ยมันดอกสไปซ์ช็อต
อยู่ขวาซ้าย
อยู่ขวาซ้าย
ไม่ออกเลย
สไปมันอยู่ไหน
ไปตกหน้าเหรอ
เขาดอกสไปซ์ให้กันนะ
จะโยกมั้ง
ไม่มั้ง
เอ้ย ยังตกบ้องอยู่
ยังตบบ้อง เฮ้ย
สวยสวยครับ
เฮ้ยโคบอยู่บี
อุ้ยไปบีแล้ว
แชมเบอร์เมน
Spike planted.
พี่สมองได้
แชมเบอร์
ได้ค่ะ
50แล้ว
ใช่ Cover going out ระวังเบอร์แชม
Shadows traveling.
โหพี่
เมนมาแล้วเมนมาแล้วในไซต์ตัวเดียว
One enemy remaining.
เอาน้องกู้ได้นะ
เว้ยเว้ยเว้ย
ได้ค่ะมีน้องกู้ใช่ไหม
เป็นไหนวะ
ยิงเลย
เอ้ยโดดยิงเลยเหรอ
คมเกิน
อ่า
ทางนี้ท่านได้แต่ใดมาระดับพักการนะ
งำงำงำ
แจ๊บ
อร่อยใหญ่
แจ๊บ แจ๊บแจ๊บแจ๊บ
เป็นคนเลย
เจ็บเจ็บเจ็บ
กรอบกรอบกรอบ
ครับ
กรอ
เสียงอะไรกั้ว
เสียงสุดน้
เสียงสุดแล้ว
สูดน้ำเหรอ
เสียงอ้วกคอมัน
ำว้าวว้าวว้าว
Shadows traveling.
อุ้ยเยอะเยอะเยอะ
เออ
เอเอสาม
มิดโยลูมิดโยลูมิดโยลูมิด
ล่าสุด7มิลนะรู้ตายได้เป็นเอแล้ว
โอ้แม่งเอาซองไล่ยิงกูลอง
โคบในไซต์เหรอ
ครบอยู่นะ
หน้าไซทั้งสองตัวเลย
Remaining.
ซ้ายอยู่ซ้าย
Spike down A.
จวบ
สวย
You tried.
บอกหน้าใส
หน้าใสหน้าใส
ขอใสหน่อยชนะชัวร์เอเนอร์จี้
อุ้ยสวยค่ะ
เฮ้ยเขินเลยชมกันอย่างนี้
โอ้
สวย
ครบ134
ว้ายหนึ่งสองพุจุ๊บ
You had your fun. My turn.
เฮ้ยหลังมา
Last player standing.
ตัวนี้ใน
One enemy remaining.
น่าจะอยู่แถวนี้
ฝั่งนะ
อ๋ออยู่หลังกล้องเขียวเลย
เฮ้ย
Spike planted.
เฮ้ยเอาดิ
เอ้าอย่างนี้ทำยังไงอยู่ทาง
เกือบแล้ว
หัวโตหัวระเบิดบิ๊กเบนเอาจัด
ขวัญเอ้ยขวัญมา
เลยคนมา
Listen for the wind.
พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าอยากกินพิซซ่า
โอ้โหพิซซ่าเวลานี้
ใจ
เฮ้ย A ดังเอ้ย B ดัง B ดัง
อะไรนะ
Cover going out.
มาช่วยมาช่วย
โยก
โอเคบายไปเลยบายไปเลย
แฟนได้แฟนได้แฟนได้
ไปดาว
Spike down B. One enemy remaining.
โอ้ยอากานิอากานิ
No one.
อาการนี้คลาสสิก
สตาสตาสตา
And I am a genius.
ขอตั้งหน่อยฮะ
ไม่อยากไป
โอ้ได้อ่ะกูจำคำนี้ไว้นะ
เจ็ด mid
Who's next?
เชโจก็ mid
บิสอง
Shadows traveling.
อุ้ยอุ้ยเกโจก็ mid
โอ้ย
ตายแล้ว
Go ahead. Stand your ground.
โอ้ยเข้ามาจาก mid แล้วค่ะจาก ต้นไม้
One enemy remaining.
หน้า main หน้า main เมน
ปุ๊บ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 อ้าว
ไอ้เฮียโยน
ไอ้
โยนตัวสุดท้ายไอ้เหี้ยเออ
จะสอนลำเอาให้น้อง
สอนรามน้ำเพชรมัน80นะมัน80
เฮ้ยเฮ้ย
สอนรามตัวจริงว่ะ
พ่อหนุ่มสอนราม
ถ้าเมื่อกี้ยิงไม่โดนจะเป็นสอนรามน้ำเพชรเล่นลิเกนะ
ได้ครับ
ขอบคุณครับรวยจังรวยจัง
ใครรวย
เว้ย
ใครรวยอ่ะ
ไม่รู้
ใครรวยอ่ะใครรวย
ใครรวยนี่ไงไออาร์ตไออาร์ต
ไม่อาร์ตไม่ได้ใครรวย
อาลีหู
อาลีหู
You want to play? Let's play.
ลีหูลีเหีย
อย่างเอ
Stay in sight.
สองตัวอยู่อยู่กล่องสองตัว
Spike planted.
อุ้ยสวย
มี
แบดกายเลยไป
One enemy remaining.
สวยครับอ๋อสวยครับโอ้โหเก็บหมด
มากวนติเจอกูแน่เอเด
เดนจะมิดเหมือนเดิมมั้งเนี่ย
บี
บีบีเหิม
Shadows traveling.
บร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 ีเหร
เฮ้ยเจตันเข้า
อุ้ยอุ้ย
เอาไว้เถอะ
เฮ้ยมีออฟ
โอ้ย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 ไม่สามารถไม่สามารถ
Stealing sight.
ครบ80
One enemy remaining.
มาเลยน้อง สวย
แอเรียสไงแอเรียส
แอเลียส
แอเล
แอเลีย
เลีย
ไม่
แอเลีย
ไอ้ชื่อปืนว่าอะไรนะกูขอมาอีกรอบดิ
เฮ้ยปืนเลือดเลยปืน50นัดอ่ะอ๋อกูขอโทษอย่าบูลลี่กันเลย
กูอ่านไม่ถูกงั้น
มันคือแอร์อะไรนะพี่
แอเลสปะ
แอร์ฮอสเตจ
From them.
แอร์กี
แอร์กี
เออทำไมเสียงมันมิดปะเอ้ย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 
Shadows
ต้นไม้ต้นไม้เข้ามิดค่ะเข้ามิด
โอ้โหไอ้เฮียอีโก้จัดเล่นออฟ
อ๋อมันในไทยแล้ว
Spike down A.
ว้าวโดน
อุ้ยอุ้ยเบียดเบียดเบียด sorry ค่ะ
เฮ้ยโดนแฟดโอ้โอ้
โอ้โดนออกไม่ได้
One enemy remaining.
สวย
ไอ้เฮียอีโก้จัดเล่นออฟ
อีโก้อะไรไม่มีค่ะอูอ่ะอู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 
ฮะ
อูอีอา
นี่อะไรอ่ะ
อูอีอา
เอ้ยอูอีอาอูอูอะไรไม่รู้จักอันนี้ไงหนังกอริลล่า
อุบาทอะ
เฮ้ยอะไรพี่
อีอะอีอะ
ซีซ่า
อุ๊บจากไหนนะมีหรอ
Cover going out.
สวยครับ
Cover going out.
ไม่เล่นนะสวยโอเค
One enemy remaining.
เอ็ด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 จากมิด
Spike down A.
ตัวนี้จากมิดตัวนี้จากมิด
น้องเอ็ดเอ็ดเอ็ด
มามามา
เอ็ดไอ้เฮียเป็นเอ็ดเรียบร้อยไอ้เฮียเป็นเอ็ดเรียบร้อยเป็นเอ็ดอีกคนมันเท่าไหร่เนี่ย
เอ้ยเออกำลังจะบี
ไม่โดนยิงไม่โดนมัน
น่าตกเบส
มันเดินออกมาแต่
โอ้โหกองกันเป็น
Last round in the half.
มันเดินออกมาแต่ทีละตัว
สมเกลื่อนมาก
เดี๋ยวมันกดยอมแพ้
Go ahead. Stand your ground. Shadows traveling.
เข้าแรงเข้าแรง
ดูดิต้องฟังแถบนี้อ่ะ
อุ้ยมิด
เรียบร้อย
Last player standing.
เฮ้เฮ้
Spike planted.
มีนะต้นไม้
ตัวอะไรโอดินนะ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
โอ้โห
โอ้
120
เจ็ดโอดินโอ้โหบวบ
Switching sides.
กัดหำมันนัดกัดหำมัน
มันให้บวบเลยอ่ะ
เออ
บวบบวบ
ขอสไลด์ปุ้ยหน่อย
ไรปุ้ย
สเลปี้อ่ะ
Cover going out.
เฮ้ย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยเทตัวใกล้เทตัวใกล้
เขาจะเอาอะไรอ่ะ
Spike down B.
กำลังยืนมองอยู่ว่าสมัยอยู่ตรงนั้นจะรอดเหรอ
Unimportant.
ในไซส์ไปไหน
One enemy remaining.
โยรู้ market ค่ะโยรู้ market
ขวาขวาขวาไอเคอยู่ขวาไอเค
โอเคตาย
เอ้ย
งำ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 
กินเสร็จแล้ว
บัมบัมจริงแล้วเนี่ย
เนี่ยไอ้ขนมปังเผือกในเซเว่นไม่ใช่ขนมปังไส้เผือกนะเคยเห็นแบบเป็นขนมปัง
อ๋อเคยเห็นที่
แผ่น เออ
ที่มันเป็น two-tone ปะ
ใช่ใช่สีม่วง
โทน
ใช่ใช่
ใช่มันชื่อว่า two-tone เผือก
เออเรากินกับไอติมโคตรอร่อยเลยอะ
ไอติมเผือกอีกที
ไม่ไอติมวานิลาเนี่ยแหละค่ะมันโคตรจะหอม
มันมีรสช็อกโกแลตชิพด้วย
โอ้ยเอาจากไหน
ไม่ปิดประตู
โอ้ขอโทษค่ะ
น้ำไม่ตาม
อุ้ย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 
กี่โยน
ไม่คิดว่ามันจะตาม
ได้ปืนอีกทีจบ
เฮ้ยมันลงซ้ายอะไรมันลงบันไดไป
ฮะบอกกูทำไม
ไม่ใช่
ไม่เห็นว่าไม่เห็น
กูกูค่ะกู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 
If you're not a good shot,
เช็คสติสัพพัญญะ
มึงอ่ะคนแรกเลย
ขอปืนหน่อยครับ
Shadows traveling. Cover going out.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอดินแล้วเหรอเจ๊เป็นอะไรกับโอดิน
มันติดใจโอดินนั่น
ชอบปืนใหญ่
มันชอบของใหญ่มันเล่นแรงด้วย
ๆเออ
Enemy in defender spawn.
อาตัดยางเราทำไม
ปิดประตูก็ได้
เก็บ
วิงแมนด้วย
โอ้หมูเด้งนี่นะ
รอแฟดออกถ้าจะพีกก็แฟดออก
อุ้ยโอ้โห sorry ค่ะ
Last player standing. One enemy remaining.
ว้าว
โคตรเก่ง
เก่งมีมากกว่านี้อีกไหม
ตามน่าจะหมดแล้ว
ขอปืนหน่อยครับขอปืนหน่อยครับ
ขอกูทำไม
พี่ปูดครับ
อืม thank you
Let us hunt.
ครับกำลังแบบจ๊อบแจ๊บ
Turret out.
Revealing area.
มีพลัง
ถ้ากูโผล่กูจะตายปะ
ไม่ตายหรอกอาร์
Deploying drone.
กระโดดยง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 
Shadows traveling.
นั่นคนเดียว
เดี๋ยวผมซัดให้
Who's next?
สวย
ว้าว
เออโดนไหมเนี่ย
ขวางทางอ่ะอาร์ต
จะรู้อันตีนะ
โอเคไปเฮเว่นสองสามตัวน่ะเฮ้ยโอดินโอดินโอดินเคเร็วหน่อยเคเร็วหน่อย
ตัวเดียว
Shot down.
สวยค่ะ อุ้ย
อีกตัว
จาก
Cover going out.
เล่นตัวหนึ่ง
You want to play? Let's play.
คิดว่ามันจะเดินยิงได้ก็เดินยิงกันง่ายๆเลยเหรอ
โยรู้ข้างบนค่ะ
สมมติมันเล่น under มันแล้วก็รอนติ
โยรู้ข้างบน
My ultimate is not ready.
อุ้ย
ulti ได้
One enemy remaining.
เอาหมด
อุ้ยอุ้ย
แล้วก็กระโดดขึ้น heaven ได้
เอ้าตายเฉย
Attackers win.
ก็เดินขึ้น heaven